แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ปลาช่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกับผม roam fishing TV นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตีปลาช่อนในสวนทุเรียนนะครับ นี่นะครับ ปกติจะมีแค่สวนมะพร้าวกับสวนปาล์มนะครับ วันนี้เรามาสวนทุเรียนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ กับกบยางผิวน้ำนะครับ นี่นะครับ ดูหมายนะครับ หมายในสวนทุเรียนนะครับ มีปาล์มด้วยนะครับ โดนแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ปลาช่อนนะครับ ตอนนี้ติดอยู่ใน นี้นะสาหร่ายนะครับ ไซส์สวยนะครับตัวนี้ ยังอยู่นะครับ เอาคันตีหมึกมาตีปลาช่อนนะครับ สุดยอด ปลายังอยู่นะครับ เดี๋ยวเอา ปลาขึ้นมาให้ชมกันนะครับ นี่นะครับปลา เดี๋ยว ชมชัดๆนะครับ ตอนนี้มันมุดไปในหญ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ชมครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันไม่โฟกัสนะครับ ดูครับไซส์ ก็ เกือบเกือบกิโลนะครับ ตอนนี้มุดอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมเอา gripper คีบแล้วเอาให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ ไซส์ก็ น่าจะกิโลหนึ่งนะครับ ตอนนี้เหยื่อ เต็มคอครับ สุดยอดครับตัวนี้ นี่นะครับ ได้ ไซส์สวยเลยครับ เราไปชมกันต่อเลยครับ ตัวต่อไปมันจะไซส์ไหนนะครับ ได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเราคอยดูกันเลย เดี๋ยวจะตีไปใกล้ๆที่เดิมนะครับ เมื่อกี้ลากออกมาจาก สาหร่ายโดนเลยนะครับ โอเคครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้กันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อย มาออกหมายใหม่กันนะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่องต่อไปนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นงานน้ำจืดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวงานทะเลก็ น่าจะหลังจากนี้อีกไม่นานครับ ก็จะไปทำคลิปมาให้ชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ